สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบสายตาของแอปแบล มองมาที่คุณเมื่อครั้งอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไร ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ไม่ว่าแอปแบลจะรับรู้เรื่องราวของคุณมาในรูปแบบไหนนะคะ สิ่งที่เขารับรู้มาอดีตกับปัจจุบันนะคะ ชีวิตของคุณ เป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เปิดพลังงานของคุณ ลัคนาราศีที่โดดเด่น แอริสราศีเมษธาตุไฟ ซักเซเทเรียสราศีโนชาธาตุไฟ พาสซัส ราศีมีนธาตุน้ำ แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม ลิบราราศีตุลธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ ยูเรนัสธาตุลม มิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิก ธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ และ แอปเบล <laughs> ตรงไหมเอ่ย มี1 7 4 9 12 20 8 แล้วก็ 25 นะคะ พลังงานของคุณแต่ถ้าคุณรู้ นะคะ พลังงานของแอปเบลด้วยก็ยิ่งดีนะส่งผ่านพลังงานของคุณนะคะ มาดูซิว่าเมื่อครั้งอดีตเนี่ย แอปเบลรับรู้เรื่องราวของคุณนะคะ จากคนรักของคุณอย่างไรชีวิตของคุณเป็นอย่างไร จากที่ฟังมา นี้เขารับรู้นะคะ แอปเบลรับรู้เรื่องราวของคุณ จากคนรักเก่าของคุณนะเมื่อครั้งอดีตว่าอย่างไร อดีตนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้เป็นเดอะสตาร์เนาะ อดีตนะคะแอปเบลรับรู้ว่าคุณเนี่ยก็เป็นคนสวยนะ คะ คนรักของคุณอาจจะเล่าให้ฟังหรือว่าเห็นรูปร่างหน้าตาของคุณแล้วก็มองว่าคุณเป็นคนสวย นะคุณเป็นคนที่มีอนาคต ยาวไกลนะคะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ชอบเอาชนะ นะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะคะ พูดเก่ง แล้วก็ ตัวของคุณเป็นคนจริงจังเด็ดขาดชัดเจนนะคะ แล้วก็ รักความถูกต้อง รักความยุติธรรมเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็ อดีตเนี่ยตัวของคุณ น่าที่จะรู้แล้วก็เข้าใจดีนะว่าคนรักของคุณไม่ได้ชอบคุณไม่ได้สนใจคุณนะแล้วก็คนรักของคุณมันเลือกแอ๊บแบ๊ว แล้วก็ คุณก็เครียดคุณไม่มีความสุข คุณก็พยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คนรักของคุณกลับไปหาคุณ ทำทุกอย่าง นะคะ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ นะคะแอ๊บแบ๊วมองว่าคุณเป็นคนสวยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด เป็นคนมีความรู้มีความสามารถนะก็เรียนจบมาสูงเป็นคนค่อนข้างแบบ เรียกว่า ทำอาชีพการงานได้ หลายๆอย่างด้วยหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ได้แหละนะแต่ก็เป็นคนที่แบบสามารถดูแลตัวเองได้ แต่คนรักของคุณไม่ได้สนใจคุณไง นะคนรักของคุณมาชอบแอ๊บแบ๊วมาสนใจแอ๊บแบ๊วแล้วก็มาเลือกที่จะอยู่กับแอ๊บแบ๊วนะคะนี่คือสิ่งที่แอ๊บแบ๊วรับรู้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชีวิตของคุณเมื่อครั้งอดีต แอ๊บแบ๊วรับรู้เรื่องราวของคุณ จากคนรักเก่าของคุณอย่างไรและปัจจุบันแอ๊บแบ๊วเห็นชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อดีต แอ๊บแบ๊วรับรู้เรื่องราวของคุณจากคนรักเก่าของคุณอย่างไรแล้วก็ปัจจุบันแอ๊บแบ๊วเห็นชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เรามาดูอดีตก่อนนะคะว่าแอ๊บแบ๊วรู้เรื่องราวของคุณว่าอย่างไร แอ๊บแบ๊วรู้ว่าคุณ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบทำงานหนัก นะเป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่แบบ อายุยังน้อย นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่มีความอดทนมีความเพียรพยายาม มีพลังงานของการที่แบบเป็นคุณแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดีแล้วแอ๊บแบ๊วก็ รับรู้ถึงการที่ คนรักของคุณ ปฏิเสธที่จะไม่สนใจคุณ แม้คุณจะสวย แม้คุณจะหน้าตาดี แต่คนรักของคุณไม่เลือกคุณ นะนี่คือ สิ่งที่แอ๊บแบ๊วรู้นะคะ และ แอ๊บแบ๊วรับรู้เรื่องราวของคุณเมื่อครั้งอดีตว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดุ นะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเอาแต่ใจตัวเองนะเป็นคนที่ชอบเอาชนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณก็ไม่ยอมรับหรอก ให้สามีคนรักของคุณมีครอบครัวอื่นหรือว่ามีแอบแบลนะคะ คุณคือพยายามที่จะทำให้สามีของคุณคนรักของคุณเนี่ยกลับไปอยู่กับคุณ นะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยขี้หวงขี้หึง นะคะ แล้วก็คือ สามีใครใครก็รักนะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าแอบแบล มีความอยากเอาชนะคุณ ก็ในเมื่อ สามีคนรักของคุณเนี่ยไปรักไปชอบกับแอบแบลแล้วแต่แอบแบลก็มีความที่แบบอยากได้อยากครอบครองคนรักของคุณมานะแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนรักของคุณมาอยู่กับแอบแบลนะคุณก็รู้ดี ว่าตรงเนี้ยนะคะแอบแบลไม่ได้เล่นๆนะแล้วคุณก็รู้ว่า สิ่งที่แอบแบลทำเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคุณก็ต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ นะแล้วคนรักของคุณก็เลือกที่จะอยู่กับแอบแบลนะแอบแบลก็คือแบบ เรียกว่าแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นะคนรักของคุณให้คุณเห็นแล้วคุณก็รู้สึกโกรธนะโมโหแอบแบล และ แอบแบลรู้ว่าคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งนะคะ แล้วแอบแบลก็รู้ว่าคุณสามารถที่จะมีโอกาสที่จะ มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้ หรือว่าสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ อาจจะเหมือนกับว่าคุณอาจจะหายไปเลือกที่จะ ยอมที่จะให้คนรักของคุณมาอยู่กับแอบแบล แล้วคุณนะคะก็ปล่อยให้เป็นไปตามวิถีชะตากรรมชีวิตนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรมนะคะแล้วคุณก็เฝ้าดู ว่า ชีวิตของแอบแบลกับคนรักของคุณ จะเป็นยังไงนะคะคือเหมือนแอบแบลรับรู้ถึงพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ย ไม่ยอมแน่ๆไม่ยอมที่จะให้คนรักของคุณมาอยู่กับแอบแบลโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยนะแต่ด้วยความที่คนรักของคุณเนี่ยเลือกที่จะมาอยู่กับแอบแบล ก็เลยทำให้คุณเหมือนตัดสินใจที่จะเหมือนปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมวิบากกรรมนะคะ และคุณก็เชื่อว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น นะคะมันไม่ได้เป็นเพราะแอบแบลคนเดียวเป็นเพราะคนรักของคุณที่นอกใจคุณแล้วก็เลือกไปอยู่กับแอบแบลก็เลยทำให้ตัวคุณคือต้องยอมอะนะคะต้องยอมให้ คนรักของคุณไปอยู่กับแอบแบลนี่คือสิ่งที่แอบแบลรู้ว่า มันฝืนไม่ได้มันดึงคนรักของคุณกลับไปไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยไป ทั้งๆที่คุณก็เจ็บปวดเสียใจอยู่นะคะแล้วก็ไม่ยอมให้อภัยแอบแบลแล้วก็คนรักของคุณนะคะ และแอบแบลรับรู้เรื่องราวของคุณเมื่อครั้งอดีต แอบแบลรู้ว่าตลอดระยะเวลานะคะที่คนรักของคุณไปอยู่กับแอบแบลคุณไม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณไม่ได้มีแฟนใหม่ นะคะคุณยังเหมือนกับว่า ยังเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลือกที่จะโสดเลือกที่จะไม่มีความรักความสัมพันธ์ใดๆแต่คุณไปโฟกัส ในสิ่งที่มันสำคัญก็คือนะในเรื่องของอาชีพการงานนะคะและวิถีชีวิตของคุณก็เปลี่ยนไปก็คือตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ชอบลงทุนเป็นคนที่แบบเหมือนเอาตัวรอดได้เองอะนะคะแล้วก็คุณก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรักของคุณเลย นะตัวของคุณคือร่ำรวยประสบความสำเร็จมาด้วยตัวเองนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้แอบเบลเหมือนกับมีความรู้สึกกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าสักวันหนึ่งถ้าคุณร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณจะกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าตัวของคุณอาจจะปล่อยให้นะวิบากกรรมชะตากรรมตรงนั้นมันส่งผลทำให้ชีวิตแอบเบลแล้วก็คนรักของคุณได้รับผลของกรรมนั้นๆนะนี่คือสิ่งที่แอบเบลสัมผัสรับรู้นะคะ ว่าตัวของคุณจะไม่ทำอะไรเลยแต่คุณปล่อยให้ชะตากรรมวิบากกรรมนะคะ เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจบลงด้วยการที่แบบ แอบแบลกับคนรักของคุณเนี่ยเจอผลวิบากกรรมตรงนั้นนะคะเรามาดูซิว่าปัจจุบันนี้ แอบแบล นะคะ สัมผัสรับรู้หรือว่ารับรู้เรื่องราวของคุณว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้นะเดท ตั้งแต่คุณนะคะ ไม่ได้สนใจกับความสัมพันธ์ที่ระหว่างแอบแบลกับคนรักของคุณเนี่ยเลือกกันแล้วชีวิตของคุณ นะก็เหมือนกับว่าอยู่ในห้วงของความทุกข์ไม่ได้ลืมเรื่องราวในอดีตเลยแม้แต่นิดเดียวนะคุณปล่อยให้ แอบแบล นะแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปผูกพัน นะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าอาจจะมีการติดตามหรือว่ามีการส่องมีการดู นะพฤติกรรมของแอบแบลผ่านโซเชียลออนไลน์ และแอบแบลก็ น่าที่จะรับรู้ถึงพฤติกรรมของคุณด้วย ว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร อาจจะส่องผ่านโซเชียลออนไลน์เช่นกันในกรณีที่รับรู้ถึงโซเชียลของกันและกัน นะคะแล้วก็บางคนคือไม่รู้ก็อาจจะมีคนมาเล่ามาบอกให้ฟังว่า ชีวิตของคุณเนี่ยนะหลังจากที่จบ จากคนรักของคุณคู่รักของคุณมาแล้วนะ คุณอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือว่าไม่ได้มีชีวิต เริ่มต้นชีวิตรักใหม่กับใคร แต่คุณนะคะเหมือนรอการติดต่อ นะรอการกลับไปของคนรักของคุณอยู่เหมือนแอบแบลสัมผัสรับรู้นะว่าคุณเนี่ย ยังมีการเฝ้ามองเฝ้าดูคนรักของคุณให้ติดต่อกลับไปอยู่และทำให้แอบแบลรู้สึก เสียอกเสียใจว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะคะคนรักของคุณจะกลับมาหาคุณ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ แต่แอบแบลคิดไปเองว่าคุณเนี่ยนะการที่คุณไม่เริ่มต้นใหม่การที่คุณไม่คิดจะมีใครไม่มีความสัมพันธ์ใหม่ใดๆเข้ามาเนี่ยเพราะว่าคุณต้องการ รอให้คนรักเก่าของคุณสามีเก่าของคุณติดต่อกลับไปหาคุณนะนี่คือแอบแบลนะคิดเอง แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ต้องการแบบนั้น แอบแบลสัมผัสรับรู้ว่า ตัวของคุณนะคะเลือกที่จะเชื่อมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามและเชื่อว่า สิ่งที่คุณทำนะชีวิตของคุณเนี่ยนะ ความชัดเจนของคุณความเด็ดขาดของคุณคุณเชื่อว่าคุณงามความดี นะความมั่นคงในจิตใจของคุณจะทำให้เหมือนกับว่า เป็นในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะสามารถจะทำให้ตัวคุณมีความสุขได้ นะคะมีความสุขกับครอบครัวปัจจุบันได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสามีหรือว่าคนรักอยู่เคียงข้างแต่คุณสามารถที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบได้ด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่แอมเบลเห็นนะว่าคุณเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีสามีไม่จำเป็นที่ต้องมีคนรักเลยแต่คุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างทำงานหาเงินดูแลคนในครอบครัวหรือว่าถ้าคุณมีลูกนะคุณก็ดูแลครอบครัวแล้วก็ลูกของคุณนะคุณไม่ได้ที่เหมือนกับว่า จะต้องรอให้สามีคนรักเก่าของคุณกลับไปเติมเต็มความสุขแต่คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่แอบเบลเห็นนะแตกต่างจากแอบเบลนะที่แอบเบลมี ทั้งคนรักของคุณนะคะเป็นครอบเป็นครัวแต่แอบเบลกลับรู้สึกแย่กับตัวเองกลับรู้สึกไม่มีความสุขนะคะ และสิ่งที่แอบเบลเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงานและมีการเงินและเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความรู้ความสามารถ นะแล้วก็สามารถที่จะ ให้คำปรึกษาหรือว่าให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นได้อาจจะมาจากอาชีพการงานของคุณที่คุณประสบความสำเร็จ นะคุณมีประสบการณ์ชีวิตนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง คุณทำอาชีพการงานหรือว่าทำธุรกิจการงานที่ทำให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จจากอดีตเนี่ยคุณอาจจะเจอสภาวะปัญหาการเงินนะที่คุณถูกคนรักสามีเก่าทิ้งไป หรือว่านะปัญหาเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยแอบแบลมาเห็นว่าตอนนี้เวลานี้ คุณไม่ได้ง้อคนรักเก่าของคุณเลยนะคุณสามารถทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขและร่ำรวยประสบความสำเร็จได้ นะคะ คือแบบอยู่คนเดียวแล้วรวยอยู่คนเดียวแล้วสบายอยู่คนเดียวแล้วประสบความสำเร็จ ซึ่งทำให้แอบแบลรู้สึกแบบ คุณเก่งจังเลยอ่ะคุณมีความรู้ความสามารถจังเลย นะคุณไม่ได้ง้อใครคุณไม่ได้สนใจใคร ปัจจุบันนี้ชีวิตของนะคะคุณ น่าจะมีการที่แบบเหมือนหลุดพ้นวิบากกรรมบางอย่างนะคะวิบากกรรมในเรื่องของความรัก วิบากกรรมในเรื่องของการเงินวิบากกรรมในเรื่องของปัญหาต่างๆแล้วคุณสามารถที่จะเหมือนกับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองคุณร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จ นะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีสามีคนรักนะคุณเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง และนะคะแอบเบลก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณน่าจะมีคนที่รักคุณเข้ามาแน่ๆ นะคะแอบเบลมองว่าการที่ตัวของเขาเนี่ยแย่งชิงคนรักของคุณไป เขาต้องเหมือนเขาอยู่กับความหวาดระแวงเขาอยู่กับในเรื่องของวิบากกรรมเขาอยู่กับในเรื่องของความทุกข์ใจความไม่สบายใจ กลัวว่าคนรักของคุณจะกลับมาหาคุณในขณะที่ตัวของคุณเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขสบายโดยที่ไม่ได้กลัวสิ่งใดเลยคุณหลุดพ้นในเรื่องของชะตากรรมวิบากกรรมความรักแล้วแล้วคุณสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเองหรือว่าทำธุรกิจการงานร่ำรวยประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วแอบเบลก็มีความเชื่อว่าคุณน่าที่จะมีความรักใหม่เข้ามาแน่ๆนะคะแล้วก็มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแต่อยู่ที่คุณว่าคุณอะนะคะจะเลือกที่จะมีความรักใหม่หรือเปล่าเพราะว่าคุณรวยคุณสวยคุณเก่งคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณมีชีวิตที่ดีแล้วบางทีคุณอาจจะไม่เลือกที่จะมีความรักใหม่ก็ได้นี่คือสิ่งที่แอมเบลเห็นในปัจจุบันนี้ นะคะนี่คือพลังงานของคุณที่แบบเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองมีความสุขแล้วและไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนขวนขวายหาความสุข จากคนอื่น นะคะมาดูซิว่าสิ่งที่แอปเบล และคนรักเก่าของคุณอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณเนี่ยนะถ้ามีคำพูดที่แบบ เขาอาจจะอยากจะขอโทษคุณหรือว่าชื่นชมคุณบางสิ่งบางอย่างเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาชื่นชมคุณนะคะที่คุณประสบความสำเร็จ นะในเรื่องของอาชีพการงานและมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณร่ำรวยคุณมีทุกสิ่งได้คุณดู perfect อ่ะคุณดูสมบูรณ์แบบมากๆและคุณเป็นคนเก่งมากๆที่สามารถที่เอาชนะความทุกข์ปัญหาต่างๆได้ คุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะในขณะที่แอบเบลเนี่ยแม้จะมี ครอบครัวแม้จะมีคนรักของคุณอยู่เคียงข้างแต่เหมือนแอบเบลเหนื่อยกับการที่แบบต้องดูแลคนในครอบครัวมากๆแต่แอบเบลเหนื่อยกับความลำบากในเรื่องของการที่ มีชีวิตครอบครัวมีหลายคนแต่ก็ไม่ร่ำรวยไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณสักทีแอบเบลนะขอชื่นชมคุณที่คุณรักตัวเองและคุณก็มีความรักที่จริงใจ นะคะแล้วก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอคนที่รัก นะคนที่ เห็นคุณค่าในตัวของคุณ และแอบเบลก็เชื่อว่าคุณจะมีคนที่แบบเหมือนมีคนมาสนับสนุนคุณ มีคนมาห้อมล้อมคุณ มีคนมาชื่นชมคุณ แล้วคุณจะได้เจอครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ และคุณจะได้เจอความรักที่ดีนะ ความรักที่เข้ามาเติมเต็มคุณ หรือแม้กระทั่งชีวิตของคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่แบบ ไม่ขวนขวาย ไม่ดิ้นรนมองหาความสุขจากที่อื่นนะคะ แอบเบลเชื่อว่าชีวิตของคุณเนี่ยไปได้ดีกว่าชีวิตของเขาแน่นอน แอบเบลเชื่อว่านะตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นคนเก่งอ่ะ เชื่อว่าเป็นคนเก่ง สามารถที่จะ ดิ้นรนนะต่อสู้ หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ประสบความสำเร็จนะคะ ชีวิตต้องมีความสุขแน่ๆ ชีวิตต้องเจอสิ่งที่ดีแน่ๆ เจอคนที่ดีเข้ามารักแน่ๆนะ นี่คือคำพูดของแอบเบลที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ คือน่าจะมีความรู้สึกเสียใจแหละฉันไม่น่าแย่งชิงคนรักของเธอมาเลยนะ อะไรเงี้ย คือตอนนี้นะ สภาวะที่เกิดกับแอบเบลก็คือปัญหาการเงินปัญหา ความรับผิดชอบนะคะ สร้างครอบครัวก็คือไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คิด หรือว่ามีปัญหาการเงินตลอดชีวิตนะ ไม่มีความสุขเลย นี่คือสิ่งที่แอบเบลมองชีวิตของคุณอดีตแล้วก็ปัจจุบัน นะคะ คุณมีความสุขได้ นะคะ แล้วก็อดีตคือ แอบเบลรับรู้ถึงความทุกข์ของคุณนะคะ ที่คุณอยู่กับปัญหาอยู่กับชะตากรรม อยู่กับชีวิตที่มันแบบทนทุกข์ทรมาน แต่คุณก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนั้นได้ คุณเก่งมาก นี่คือคำชมของแอบเบลนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ